ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาทำบุญกันที่วัดอุทยาน มีความสุขอิ่มบุญเต็มที่ แต่สิ่งที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องจะได้มาทำบุญบ่อยๆ คือสุขภาพครับ สุขภาพที่ดี ผมฝากให้เครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh ทั้งตำรับดั้งเดิมและ Extra ที่แก้เบาหวาน ดูแลสุขภาพครับ และท่านล่ะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ
น้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์